นราธิวาสนะคะที่บรรยากาศที่จังหวัดนราธิวาสค่ะทหารเยี่ยมให้กำลังใจพระสงฆ์หลังถูกระเบิดหลังจากที่ออกไปบิณฑบาตค่ะ พระครูสังฆรัตน์นพเดช ทิตะเตโชนะคะเจ้าคณะตำบลจังหวัดนราธิวาสค่ะเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสเจ้าอาวาสวัดศรีพินโยสัทธารามค่ะได้จัดโครงการปันน้ำใจสายใยไทยพุทธร่วมด้วยกับพุทธศาสนิกชนนะคะผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ค่ะมอบเงินและสิ่งของให้กับพระสงฆ์ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะและได้มีหลังจากได้มีคนร้ายลอบวางระเบิดรถตู้นำพระสงฆ์วัดไพโรจน์ประชารามนะคะขณะออกบิณฑบาตทำให้พระสงฆ์และเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะคะรวมถึงมอบปัจจัยสิ่งของให้กับวัดต่างๆในพื้นที่อำเภอรือเสาะนั่นเองค่ะขณะเดียวกันนะคะทางด้านพระครูสังฆรักษ์นพเดช ทิตะเตโชนะคะได้กล่าวถึงว่ากิจกรรมนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะซึ่งก็เป็นการบริจาคเงินและสิ่งของโดยพระสงฆ์ผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปมอบเป็นกำลังใจแทนความห่วงใยเดิมนะคะให้ความช่วยเหลือเฉพาะพี่น้องชาวไทยพุทธนะคะแต่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ให้การช่วยเหลือทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสค่ะเล็งเห็นถึงความสำคัญได้สมทบทุนนะคะมอบเงินร่วมด้วยโดยที่ผ่านมาหน่วยงานความมั่นคงปลอดภัยอย่างเต็มที่ทางด้านนางเสริมสุขคุณากรค่ะชาวบ้านนะคะก็ได้พูดถึงว่าเข้าร่วมกิจกรรมอยู่เป็นประจำเมื่อมีพระ มีโครงการขึ้นมานะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะในฐานะชาวพุทธต้องทำนุบำรุงพุทธศาสนาช่วยทุกงานอีกทั้งในพื้นที่ที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบก็ต้องดูแลพระในทุกวัดค่ะ